อันต่อไปอธิบายเลยเดียอันต่อไปอธิบายโดยการกด ESC ฮะ ก็จะมีหน้าต่างขึ้นมาแบบนี้นะครับ อันแรกคือ Survival Equipment ก็คือมันจะบอกว่า เอ้ย อันนี้ก็จะไปแบบเหมือนที่ผมกด hotkey ไปคือไปที่กระเป๋าเกียร์ต่างๆนะฮะสำหรับใครที่ไปไม่เป็นนั่นคือเมนู ต่อไป World Exploration นะฮะก็คือเปิด Map Quest Achievement อ่ะมาดูเกียร์ อ่ะถ้าเกิดใครแบบว่าอยากจะไป map ทางนี้ อันนี้คือ map ฮะดูด้านบนนะ ทีนี้ อันนี้คือแผนที่ทั้งหมดฮะ แผนที่ทั้งหมด แผนที่โลก <laughs> ตอนนี้คือแผนที่ อันนี้คือแผนที่นะครับ ทีนี้มาดูหน้าต่างแผนที่ดีกว่า แผนที่นี่ก็เขียนว่า เอ้ย ด้านซ้ายบนคือ quest นะ quest เหลืองนะ ด้านซ้ายล่างนี่คือเป็นฟิลเตอร์ สามารถเลือกได้ว่าจะเปิดจะปิดอะไรยังไง เลือกได้ มีไอคอนต่างๆ มากมายนะครับ เลือกได้ มีสีเหลือง quest เรื่อง quest สีฟ้าคือ quest แบบ quest รอง quest สีเขียวคือ quest รายวันนะฮะ ต่อไปอันนี้คือ Securement Tag อันนี้ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าคืออะไร T-Man Bounty อันนี้ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะฮะ Monolith อันนี้คือเหมือนแบบว่าเป็น เหมือนเป็นห้องบอสอะเหมือนจุดของห้องบอสอะ Union Stronghold Union Stronghold ก็คือเป็นจุด safe zone อะแบบว่าเวลาเราต้องไปรับ quest อะไรเงี้ยก็จะอยู่ที่ Union Stronghold ฮะ อันนี้เป็นเสา teleport นะครับสัญลักษณ์นี้เสา teleport นะ อันนี้เป็น Public Crisis Event คืออีเวนต์ของเกม ซึ่งมันจะเกิดขึ้นนะฮะอีเวนต์ถ้าเกิดเห็นดวงตานี้ให้รีบกดที่ดวงตาแล้วกด teleport warp ไปเล่นอีเวนต์มันจะได้ของรางวัลเยอะครับ ต่อไปอันนี้เป็น Deviated Telephone Booth อันนี้ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันยังไม่เคยเจอนะฮะ Ancient One อันนี้ก็ยังไม่เคยเจอนะฮะยังอธิบายไม่ได้ Echo Stone อันนี้ก็ยังไม่เคยเจอ นะฮะยังเล่นไปไม่ถึงนะฮะ อันนี้เป็น Securement Silot Securement Silot เหรอ ไม่มั่นใจเหมือนกันยังบอกไม่ได้นะฮะ เอาไว้เดี๋ยวรู้แล้วเดี๋ยวจะบอกอีกทีนึง นะมีหลายอย่าง ต่อไปอันนี้คืออะไรฮะ player player คือตัวเรา แคมป์แคมป์ก็คือที่ตั้งแคมป์ของเราเนี่ยฮะ แคมป์เห็นไหมผมเคยตั้งแคมป์ตรงนี้ไว้ถูกไหม ต่อไปอะไรฮะ อันนี้คือจุดตายของเรา Stardust Flora สมมุติเราตายใช่ไหมก็จะมีจุดตายของเราเป็นแบบดอกไม้แดงๆ ต่อไปอันนี้คือบ้าน territory โอเคไหม ต่อไปนี่เป็น Stronghold Stronghold ก็จะแบ่งมีอะไรบ้าง อันนี้เป็น Stardust Swamp นะฮะ ก็แบบ ก่อเก็บของนู่นนั่นนี่ Stardust Swamp นะฮะ ต่อไปอันนี้ก็จะเป็นSettlement Settlement ก็แบบสิ่งปลูกสร้างแบบว่าเหมือนโรงงานอะไรเงี้ยว่ากันไป อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง ตอนนี้ก็อธิบายแล้วละ <laughs> คร่าวๆเบื้องต้น โอเคไหมเออ ต่อไปด้านขวาบนนะฮะ อันนี้เขาเรียกว่าchannel หรือ world โอเคป่ะ บ้านผมเรียก channel นะฮะ ตอนนี้ผมอยู่แนว3 ด้านขวาล่างนะฮะ สมมติเราอยู่ map นี้อ่ะมันจะขึ้นด้านขวาล่างมันจะบอกว่าเฮ้ยตอนนี้เราอยู่ที่ Delta Wildlands หมายความว่าไงฮะ พื้นที่ตรงนี้ฮะ เมืองทั้งเมืองเนี่ย ตรงเนี้ยที่มันสว่างอยู่ตรงเนี้ยคือ Delta Wildlands ถ้าด้านบนล่ะ เอาเมาส์ไปชี้ด้านบน ด้านบนนี่คือ Iron River ชื่อเมืองชื่อ Iron River ถ้าเกิดผมลงล่างอ่ะ เอาเมาส์ชี้ล่าง คือ Broken Delta โอเคป่ะ ตรงนี้คือเมืองโซน Broken Delta โอเคไหมง่ายๆเลยนะฮะ วิธีการอ่านนะครับ ต่อไปดูแถบที่ 2 เป็น Task นะ Task เนี่ยก็คือ quest นะชาวบ้านชาวช่องเขาเรียกว่า quest นะฮะ อ่ะ quest แรกนะอันนี้เป็น Stardust Journey เป็น quest เนื้อเรื่องนะ quest เนื้อเรื่องปล่อยไปก่อนวิ่ง quest เนื้อเรื่องไป ก็จะมี Stardust Journey นี่คือ quest เนื้อเรื่อง อันนี้เป็น quest โลก quest โลกนะ นี่ quest รายวัน ซึ่งผมยังไม่ได้รับ ต่อไปเป็นอันนี้ก็เป็นความสำเร็จนะ เป็นความสำเร็จอย่างหนึ่งก็คือแบบทำ quest เป็น quest แบบ quest แบบว่าทำ quest ก็รับ EP รับEnergy Link ไปนะฮะ เราก็เข้ามารับ ซึ่งผมก็รับบ่อยมาก จนแบบได้ของฟูมากเลย ต่อไป Achievement คือความสำเร็จนะ ก็รู้ๆกันอยู่ Achievement Collection เราไปพบเจออะไรมาบ้าง เราก็จะแบบมีบันทึก Collection ไว้ทั้งหมดนะครับ ประมาณนี้โอเค โอเคไหมฮะ งงตรงไหนบอกได้นะ <laughs>